ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเรามาอัปเดตผลหวยลาวนะครับงวดวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขหกตัวก็คือ เจ็ด ห้า หก แปด เก้า ห้าเนาะ สูตรที่ ลุงตั่นให้ไปนะครับก็ บนนะเข้าเต็มๆนะครับ เก้าห้าส่วนล่างก็ เข้าตัวกลับนะครับลุงให้แปดหกออกหกแปดนะครับก็ถือว่า งวดนี้นะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับส่วน เลขเด่นนะ เข้ามาสามตัวเลยนะครับให้ไป หนึ่ง หก แปด เก้า นะก็เข้าหก แปด เก้านะครับ สูตร ที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า เดินดีมา หกเจ็ด งวดแล้วนะครับก็ตามต่อกันแล้วกันนะครับ ส่วนหวยรัฐบาลนะก็รอประมาณ สามสี่ วันนะกำลัง ปรับสูตรอยู่นะครับหลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้ก็ ทำการปรับสูตรใหม่นะครับก็คาดว่า น่าจะกลับมาเข้าอีกครั้งนะครับก็ยินดีกับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ โปรดติดตามงวดต่อไป อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงตั่นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ